ทรงคิดหาที่พึ่งสำหรับพระองค์เอง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราอยู่ที่ตำบลอุรุเวลา ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ที่ต้นไทรเป็นที่พักร้อนของเด็กเลี้ยงแพะ คราวเมื่อตรัสรู้ใหม่ๆ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราเร้นอยู่ณที่สงัด เกิดปริวิตกขึ้นในใจว่า ผู้อยู่ไม่มีที่เคารพ ไม่มีที่พึ่งพำนักย่อมเป็นทุกข์ เราจะพึงสักการะเคารพสมณะหรือพราหมณ์คนไหนหนอ แล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ความรู้สึกอันนี้ได้เกิดแก่เราว่า เรามองไม่เห็นสมณพราหมณ์อื่นที่ไหนในโลกนี้ และเทวโลก มารโลก พรหมโลก และหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ ซึ่งสมบูรณ์ด้วยศีล ด้วยสมาธิ ด้วยปัญญา ด้วยวิมุตติ ยิ่งกว่าเรา ซึ่งเราควรสักการะเคารพ แล้วเข้าไปอาศัยอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ความคิดอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ถ้าไฉนธรรมอันใดที่เราได้ตรัสรู้แล้ว เราพึงสักการะเคารพธรรมนั้น เข้าไปอาศัยแล้วแลอยู่เถิด สหัมบดีพรหมรู้ความคิดในใจของเรา อันตรธานจากพรหมโลกมาปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเรา ในช่วงเวลาที่คนแข็งแรงเหยียดแขนออกแล้วคูเข้าเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย สหัมบดีพรหมทำผ้าห่มเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง จดเข่าข้างขวาที่พื้นดิน น้อมอัญชลีเข้ามาหาเราแล้ว กล่าวกับเราว่า อย่างนั้นแหละพระผู้มีพระภาค อย่างนั้นแหละพระสุคต ข้าแต่พระองค์ แม้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ล่วงไปแล้วในอดีต ก็ได้สักการะเคารพธรรมนั่นเอง เข้าไปอาศัยแล้วแลอยู่ แม้ที่จักมาตรัสรู้ข้างหน้า ก็จักสักการะเคารพธรรมนั่นเอง จักเข้าไปอาศัยแล้วแลอยู่ ข้าแต่พระองค์ แม้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในบัดนี้ ก็ขอจงสักการะเคารพธรรมนั่นแหละ เข้าไปอาศัยแล้วแลอยู่เถิด สหัมบดีพรหมได้กล่าวคำนี้แล้ว ได้กล่าวคำอื่นอีกว่า พระสัมพุทธเจ้าเหล่าใดในอดีตด้วย พระสัมพุทธเจ้าเหล่าใดในอนาคตด้วย และพระสัมพุทธเจ้าผู้ทำความโศกแห่งสัตว์โลกเป็นอันมากให้ฉิบหายไปในการบัดนี้ด้วย พระสัมพุทธเจ้าทั้งหมดนั้น ล้วนแล้วแต่เคารพพระสัทธรรมแล้วแลอยู่แล้ว อยู่อยู่และจักอยู่ ข้อนี้เป็นธรรมดาแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล คนผู้รักตนหวังอยู่ต่อคุณอันใหญ่ ระลึกถึงซึ่งพระพุทธศาสนาอยู่ จงเคารพพระสัทธรรมเถิด ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย สหัมบดีพรหมได้กล่าวคำนี้แล้ว อภิวาทเราแล้วกระทำประทักษิณหายไปในที่นั้น ภิกษุทั้งหลาย เราเข้าใจในการเชื้อเชิญของพรหมและการกระทำที่สมควรแก่ตน เราได้ตรัสรู้ธรรมใด ก็สักการะเคารพธรรมนั้น เข้าไปอาศัยธรรมนั้นอยู่แล้ว ภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งในการใดแล หมู่สงฆ์ประกอบพร้อมด้วยคุณอันใหญ่ ในการนั้นเรามีความเคารพแม้ในสงฆ์ดังนี้